แก่งกระจาน ความงดงาม คุณค่าของเขตภูมิศาสตร์ พืชพันธุ์และสัตว์ป่าที่หลากหลายที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย
ยืนยันได้ว่าพื้นที่นี้มันยังมีสัตว์ป่าที่หายากแล้วก็ระบบนิเวศค่อนข้างสมบูรณ์
การที่เราอนุรักษ์พื้นที่ป่าขนาดใหญ่ไว้ได้ทำให้สัตว์ป่าชนิดที่กำลังจะสูญพันธุ์สามารถอาศัยอยู่ได้
กับบทพิสูจน์เส้นทางสู่มรดกโลก
ปัญหาความขัดแย้งเรื่องของคนคนที่อยู่ในป่าคนที่อยู่ขอบป่าการใช้ประโยชน์ที่ดินหรือการตั้งถิ่นฐานเดิมของชนพื้นเมืองชาวกะเหรี่ยง
ไม่ได้แปลว่าพอเป็นมรดกโลกแล้วท่านจะโดนขับไล่ ไม่ได้แปลว่าเป็นมรดกโลกแล้วท่านจะต้องเปลี่ยนไป
ธรรมชาติ สัตว์ป่า ชาติพันธุ์ การอยู่ร่วมกันหลอมรวมเป็นแก่งกระจานสู่มรดกโลก